เราจับหมึกได้สองตัว แต่ปรากฏว่าเราเจอสิ่งที่วิเศษกว่านั้นก็คือหมึกพวกนี้กำลังจะมีลูกเล็กๆ เราเห็นไข่ของมัน เห็นไหม ไข่ของมันกำลังมีลูกเล็กๆเต็มไปหมดเลย ลอยเต็มออกออกมาจากไข่ ซึ่งเราก็เอามาปล่อยในที่ตรงน้ำ เพราะว่าไม่กลัวมันจะตาย แม่มันพยายามจะให้ลูกมันออกมาจากไข่ คอยดูแลลูกมัน สัตว์ทุกตัวรักครอบครัวรักแม่รักลูก รักที่จะดูแลกันและกันไป เห็นไหมตอนนี้มีไข่เล็กๆนะ รอบขาเต็มเลย ลอยไปกับน้ำ เป็นตัวเล็กๆๆๆๆๆเนี่ยวิ่งกันไป นู่นเต็มเลย หวังว่าเราคงช่วยชีวิตมันทัน คงไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไรกับมัน ขอมันปลอดภัย น่าประทับใจมาก เราไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน